ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 1. นางสุภาวี ศรีวีรพันธ์ ประธานกรรมการ 2. นางสาวพนิดา พันธชัย กรรมการ และ 3. นางพรนิชา บาเบอร์ ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกสถานศึกษา ข้าพเจ้า นางสาว Suphaluck Sisuluck ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนแดง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2538 อายุ 28 ปี ภูมิลำเนา บ้านดงเมืองน้อย ตำบลดงเมือง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียนบ้านคลองน้ำใส บุญประชานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนมัธยมยางศรีสุราษฎร์ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนแดง ตำบลสะแกโพรง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกด้านอารมณ์ กิริยา และการสื่อสาร ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ ความมีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม และความเมตตาต่อศิษย์ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎ ระเบียบ แบบแผน กฎเกณฑ์การปฏิบัติของข้าราชการได้อย่างเหมาะสม 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองโดยมีการติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวของการศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมการประชุมพัฒนาตนเองในด้านความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนตามหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม เด็กสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดเตรียมสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทางที่ดีขึ้น 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ ด้านการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรสถานศึกษา ได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ โดยจัดการสอนแบบมุ่งเน้นเด็กเป็นสำคัญ เน้นกิจกรรมที่ให้เด็กได้ลงมือทำ เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้สังเกตและคิดแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ซึ่งได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อม ห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความสะดวกสบาย มีอุปกรณ์และสื่อการเรียนรู้ครบถ้วน ทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ สนใจในการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเอง ค้นคว้าหาความรู้ วางแผนการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการอบรม กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมองค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย งานแต่ละฝ่าย และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้ภาษาและการสื่อสาร จึงระมัดระวังในการใช้คำพูด รวมถึงการใช้ภาษาที่จะนำมาเขียน เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด และใช้เทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ อัปเดตข่าวสารต่างๆ ของทางโรงเรียนให้ผู้ปกครองได้เข้าถึงและติดต่อสื่อสารกับทางโรงเรียนอีกด้วย ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ รายงานการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ขอขอบคุณค่ะ